คบหาดูใจกับหนุ่มอินเดียหรือหนุ่มแคชเมียร์อยู่ๆหนุ่มๆเหล่านั้นก็หายไปนะคะจากโซเชียลของเราไม่แชทหาเราเราแชทหาก็ไม่ตอบนะคะส่ง message อะไรไปก็หายไปเลยนะคะแบบนี้เนี่ยนะคะเกิดอะไรขึ้นนะคะกับความสัมพันธ์ของเราและผู้ชายอินเดียหรือผู้ชายแคชเมียร์คนนั้นนะคะคลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เรามาเจอกันนะคะวันนี้ไอรีนมีโอกาสที่จะมานั่งพูดคุยนะคะกับพี่ๆเพื่อนๆนะคะทางเพจ คนไทยในแคชเมียร์นะคะแล้วก็ทาง YouTube Channel นะคะก็พอดีไอรีนเห็นคอมเมนต์นะคะเจอคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์เลยนะคะที่สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับนะคะหนุ่มๆแคชเมียร์แล้วก็หนุ่มๆอินเดียนะคะเดี๋ยววันนี้ไอรีนก็ได้รวบรวมมา สองสาม คอมเมนต์ สองสาม คำถามนะคะที่มีพี่ๆเพื่อนๆนะคะได้สอบถามเข้ามาไอรีนก็จะรวบรวมนะคะนำมาตอบในคลิปนี้นะคะผู้หญิงไทยเนี่ยคบกับหนุ่มอินเดียอยู่นะคะแล้วหนุ่มอินเดียเนี่ยเคยแต่งงานนะคะมีลูกมีเมียไปแล้วนะคะมีลูกมีเมียมาแล้วแต่ผู้ชายเนี่ยบอกว่า ได้เลิกลากับ ภรรยาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้หย่าขาดกันแบบนี้เนี่ยจะมีปัญหากับผู้หญิงไทยไหมนะคะ อันนี้ไอรีนนะคะในความคิดเห็นส่วนตัวไอรีนคิดว่ามีปัญหาแน่นอนค่ะเพราะว่าเขายังไม่ได้หย่าขาดนะคะอย่างเป็นทางการนะคะยังไม่มีเอกสารใดๆที่ พิสูจน์ว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยโสดจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นน่ะไอรีนคิดว่าปัญหาต่างๆมันย่อมเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ทางที่ดีนะคะเราควรจะสืบเสาะให้แน่ใจซะก่อนว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยที่เราคบอยู่ด้วยเนี่ยเขาโสดจริงหรือเปล่านะคะเขามีอะไรหมกเม็ดอยู่เบื้องหลังหรือเปล่านะคะเพราะไอรีนไม่อยากให้ผู้หญิงไทยเราต้องเสียใจนะคะกับผู้ชายอินเดียผู้ชายแคชเมียร์หรือว่าผู้ชายใดๆนะคะในโลกนี้เราไม่อยากให้มีการผิดหวังนะคะเกิดขึ้น ผู้ชายบ้านนี้ค่อนข้างที่จะปากหวานแล้วก็ช่างพูดช่างจานะคะบางทีเนี่ยก็อาจจะทำให้ผู้หญิงไทยเราเนี่ยนะคะเผลอเคลิ้มแล้วก็หลงเชื่อในคารมนะคะอันนี้เนี่ยต้องขอเตือนเลยนะคะผู้ชายบ้านนี้เนี่ยยังไม่ทันที่จะคบหาดูใจหรือรู้จักกันสนิทชิดเชื้อนะคะแค่คุยกับเราหนึ่งนาทีห้านาทีเขาก็บอกรักบอกชอบเราแล้วบางคนเนี่ยขอแต่งงานเลยนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยไอรีนคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้เข้าข่ายเชื่อถือไม่ได้แน่นอนนะคะผู้ชายแบบนี้นะคะถือว่าเป็นผู้ชายที่กะร่อนค่ะทุกคน นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเชื่อเด็ดขาดนะคะ คุยกับเราไม่ถึง ห้า นาทีแต่บอกรักบอกชอบแล้วก็อยากจะแต่งงานกับเรา อยากจะพาเรามาอยู่อินเดีย อยากจะพาเรามาอยู่แคชเมียร์ หรือว่าอยากจะตามเราไปอยู่ที่ไทยนะคะ อันนี้เป็นไปไม่ได้ค่ะทุกคนนะคะ impossible นะคะค่ะ ยังไงก็ขอให้นะคะสาวๆไทยเราเนี่ยนะคะได้โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ แล้วก็พิจารณาให้ถี่ถ้วนนะคะ ก่อนที่จะหลงเชื่อคารมหนุ่มๆนะ และสาวๆบางคนก็เข้ามาปรึกษาไอรีนว่าเออเนี่ยนะคะคบดูคบหาดูใจกับหนุ่มอินเดียเนี่ยแต่พอหนุ่มอินเดียกลับบ้านกลับเมืองไปแล้วเนี่ยเขาก็หายหัวหายต่อมเลยนะคะ คือไม่ติดต่ออะไรเลยนะคะแชทไปเทคไปนะคะก็ไม่ตอบนะคะ ไม่มีอะไร response กลับมา feedback อะไรกลับมาเลยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ชายที่ใช้ไม่ได้นะคะ เขาจะต้องมีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลัง อาจจะมีครอบครัวแล้ว อาจจะมีพ่อแม่นะคะที่จัดหาผู้หญิงไว้ให้เขาเพื่อรอแต่งงานแล้วนั่นเองนะคะ เขาไม่ได้จริงใจอะไรกับเราเลยนะคะ เราดูได้ง่ายๆเลยนะคะ แค่นี้เราก็รู้แล้วว่าผู้ชายนะคะ มีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังนะคะ เขาไม่ได้รักเราจริงและเขาก็ไม่ได้จริงจังกับเราถึงขั้นแต่งงแต่งงานนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อพิสูจน์นะคะ แล้วก็เป็นข้อสังเกตได้ง่าย ๆนะคะว่าเขาไม่ได้จริงใจอะไรกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้ระมัดระวังกันด้วยนะคะ สาวๆไทยที่กำลังคบหาดูใจกับหนุ่มอินเดียหนุ่มแคชเมียร์นะคะ เพราะว่าผู้ชายบ้านนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะปากหวานนะคะอ่ามันคารมดีนะคะ แล้วก็ หน้าตาดีนะคะ อันนี้ไม่เถียงเลย เพราะว่าผู้ชายบ้านนี้หน้าตาดี งานดีทุกๆคนนะคะ สาวๆก็ต้องกรี๊ดกร๊าดเป็นธรรมดานะคะ ไอรีนอยู่ที่นี่นะคะ ไอรีนมีประสบการณ์นะคะ ได้รู้ได้เห็นได้สัมผัสนะคะ เพราะฉะนั้นไอรีนก็สามารถที่จะนำมาพูดนำมาแชร์ได้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยนะคะระมัดระวังในเรื่องตรงนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นห่วงสาวๆไทยทุกๆคนนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยนะคะ ทุกที่ทุกประเทศทั่วโลกนี้นะคะ ก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะคะ ไอรินไม่ได้เหมารวมว่าผู้ชายบ้านนี้นะคะ ไม่ดีซะทั้งหมดนะคะ ก็ไม่ใช่นะคะ ก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีก็เหมือนผู้ชายไทยเรานั่นเองนะคะ บางคนก็เจ้าชู้ บางคนก็รักเดียวใจเดียวนะคะ มันมีหมดทุกที่ทั่วโลกค่ะทุกคน ก็ยังไงไอรินก็หวังดีกับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ สาวๆไทยนะคะ ทุกๆคนที่กำลังดูใจนะคะ คบหากับหนุ่มแขก หนุ่มอินเดียหรือหนุ่มแคชเมียร์นะคะ ยังไงก็ก็สืบเสาะให้ดีนะคะ ว่าเขาโสดจริงไหมนะคะ อย่าไปหลงเชื่อคารมผู้ชายง่ายๆนะคะ เพื่ออ่า เพื่อตัวเราเองนั่นเองนะคะ เราจะได้ไม่ผิดหวังนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยไอรีนก็ได้มาตอบคำถามนะคะที่สาวๆไทยได้ถามไอรีนมานะคะ ก็ จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามนะคะ หรือคอมเมนต์นะคะ ในช่องทางของเพจคนไทยในแคชเมียร์แล้วก็ทาง YouTube นะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากค่ะ